ยิง yes ชนะ โอ้โห โอเค สวัสดีครับผมซูเปอร์ GumballFunner Music นะครับ วันนี้ก็ในเกม Tank Stars อี พี สี่ ครับผม เรื่องที่บัน เอ่อ อะไรนะครับผมว่านั่นนะก็เลือก Easy นี่ไงครับผม ต้องเลือกก่อนนี้ ไปกันเลย เอาล่ะเรื่องที่ให้ สองต่อหนึ่งอยู่ดีเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจซูมก่อนซูมก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ นี่ไง เอาละยิงเลย อุ้ย ไม่ตาย เข้าใจอยู่เข้าใจ นี่ โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใกล้จะถึง นี่ไง ว้าว แข้งโป๊ะเฉียบหมดเลย เว้ย ก็ไปโดนสะใจเนี่ยนะ อืม แล้วก็ เออ เดี๋ยว ยิงเลย เว้ย ยิงเลย โอ้โอ เสียอัปเกรด นะ นี่กดเลือกก่อน เดี๋ยว นี่ yes ชนะ เอาละ เหลืออีกสองอยู่ เข้าใจ โอ้โห เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยิง เว้ย มาแล้วมาแล้วอัปเกรดอยู่ดี โอ้โห โอ้ย นี่ไง โอ้ยตามตาม เป็นหนึ่งนี่ไง วุ้ยเวน อืม เลย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ นี่ไง yes เว้ยเว้ยเว้ยระวังเนาะเออ ยิง โอ้ย ให้ตาย เรื่องที่มันอะไรกันเนี่ยเออดิ โอ้ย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 พลาดล้มพลาดล้มโอ้ นี่แหละ อุ้ย โอ้ย วันเว้นวันเออ ไม่ใช่เนาะเด็ก นี่ โอ้ย ให้ตายดี งงแต่งงไปอยู่นี่นะ เว้ย ตายตาย โอเค กด continue มันผู้เล่นที่สองมาแล้วอ่าฮะ อืม นี่ไง อืม แม่ อ๋อ อุ้ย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  เวนเวนเวน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ ยิง โห แม่เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่โดนหรอกไม่โดน อ๋อแล้วเนาะเดี๋ยว ยิง yes อืมเหลืออีกสามสุดท้ายเออ อุ้ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละเดี๋ยวคันแรกก่อน ยิง อืม เย็นเย็น เว้ย ใกล้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว โว้ย เว้ย เดี๋ยวเข้าใจ นี่ยิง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  โว้ว เออ โอ้โหเหลืออีกแค่สุดท้ายอยู่ เว้ย ปานจะโดนอยู่ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว ยิง yes เว้ยเหลืออีกแค่หัวใจอยู่ดี ยิงเลย เอาละเดี๋ยว เย่ชนะแล้ว ชนะ เยี่ยม เอาล่ะกด Open อืม นี่ไงอัปเกรดชิ้นใหญ่มา yes โว้ ได้อัปเกรดนี่ชนะลีละ ไม่ต้องไม่ต้องมาลีลานี่นะเข้าใจ yes อัปเกรดใหม่ เยี่ยม อัปเกรดขั้นสูงสุด นี่ไง โอเค มาดูคำตอบอะไรก็ไม่เข้าใจ กดแคลม กดแคลมนี่ไง เข้าใจนี่ โอเค ไปดูกันเลยเนาะอะเดยิง ว้าว เอาไม่โดนหรอก เลือกอะไรอีกก่อน ยิง อืม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยิง ว้าว อืม อัปเกรดมาแล้ว เออ ว้าว เลือกเลย แบบหนึ่ง เอาละ ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ้า โว้ อืม ไม่เอา ไม่เอา นี่ เอาใหม่ก่อน เอาแล้วนะครับผม โอเค เอาละ ยิง โห ให้ตาย ตาย ตาย เดี๋ยว เดี๋ยว เยี่ยม โอเค เดี๋ยว โว้ย ขี้โกง ยิง โว้ว เดี๋ยว อืม แม่เสียไม่รู้ ยิง yes ชนะ โอ้โห เอาเลยเนาะ ไม่เอา ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยสักนิดเดียว ไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มันมีฟักทองอะไรเยอะขนาดนี้ อืม ยิง เว้ย น่ากลัว ไม่เข้าใจ อะเด อุ้ย โอ้ย ขี้โกง ขี้โกง นี่ yes อุ้ย อืม โอ้ อัปเกรดใหม่ มาแล้ว มาแล้ว เอาแล้วนะครับผม เยี่ยม yes โอเค ให้เลือก Frozen เอาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ยิง ว้าว แม่ เอาเอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป ยิง นี่นี่ ว้าว เอาเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเออเอออุ้ยระเบิดนี่เว้ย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  มาละมาละมาละเออ เอาละ กดนี้ ยิง เยี่ยม โอเค สกิปอ่ะ โอเคแล้วอีกแบบนี้มาก่อนนี่เนาะ เอาเอา ยิง โว้ย อ่า แม่ก็แค่โดนกลัวเสียวเว้ย ยิง เยี่ยมแข่งโป๊ะเฉียบเลย เออเออเออ แม่ ไกลอีกไกลอีกไกลไกลจะเสร็จอยู่ นี่ โว้ว อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย นี่ yes ชนะ ว้าว เยี่ยม สำเร็จแล้ว เยี่ยม ได้เปิดอยู่เลย เออโอเคโอเค เอาละครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับสวัสดีครับวู้